ในตอนสุดท้ายเราจะมาทำสิ่งที่เรียกว่าการทดสอบการลู่ออก เอ๊ะทำไมต้องทดสอบการลู่ออก ปกติแล้วอนุกรมอนันต์ที่เขาเขียนเป็นรูป เช่นอ่ะอันเนี้ยรูปอย่างเงี้ยหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสี่บวกเรื่อยๆ อันนี้เราบอกว่าลู่เข้านะ เราทราบแล้ว แล้วว่าลู่เข้าแล้วมันก็แล้วมันก็หาค่าได้ แล้วก็หาค่าออกมาได้ แต่ว่าบางอย่างก็ลู่ออก เช่นอนุกรมฮาร์โมนิก ถ้าเกิดถ้าเกิดบวกค่อยๆบวกไปทีละหนึ่งนั้นหนึ่งส่วนสองหนึ่งส่วนสามหนึ่งส่วนสี่หนึ่งส่วนห้าอย่างเงี้ย อันนี้ลู่ออก ลู่ออก อนุกรมก็แต่ละอันก็ก็แล้วแต่อันนะมันมันบอกทันทีไม่ได้ด้วยตาเปล่าว่ามันลู่เข้าหรือลู่ออกนะคือเราเราอยากได้ลู่เข้าเนี่ยเป้าหมายของเราคืออยากให้มันลู่เข้า แต่ว่าจะรู้ได้ไงว่าลู่เข้านะครับบางครั้งก็เลยบางบางครั้งก็เลยก็ต้องทดสอบก่อนว่ามันลู่ออกหรือเปล่านั่นคือเหมือนเป็นการคัดคัดกรองแบบแรกสุดนะว่าอะถ้าเกิดมันมันมันไม่ผ่านโจทย์นี้ก็คือลู่ออกไปเลยแล้วก็ไม่ต้องทำต่อทดสอบขั้นแรกก่อน ถ้าเกิดมันไม่ลู่ออกก็ค่อยไปทำต่ออีกขั้นหลังๆนะว่าเอ๊ะมันจะมีสิทธิ์ลู่เข้าไหมนะมันต้องต้องใช้เทคนิคไหนในการทดสอบฉะนั้นก็มาดูกันว่าในการคัดกรองแบบง่ายๆนะแบบง่ายๆมีอะไรบ้าง <coughs> ก็นะก็เลยมามามาสังเกตกันก่อน เพราะว่าเรามีสิ่งที่เรียกว่าลำดับก่อน แล้วก็จะมีอนุกรมอนันต์เป็นลำดับ แล้วก็นะอนุกรมอนันต์แยกกัน มาดูความสัมพันธ์กันนะว่าเป็นยังไง จะมีลำดับ แล้วก็แล้วก็ลิมิตของลำดับนั้น แล้วก็อนุกรม แล้วก็ลิมิตของอนุกรมนั้น ว่ามันหน้าตาอย่างไรบ้าง <coughs> อย่างลำดับง่ายสุดที่เราที่เราเห็นเมื่อกี้ก็คือหนึ่งส่วนสองกำลัง n ลบหนึ่งอันนี้เป็นลำดับว่าลำดับนี้มีลิมิตไหม มีนะมันลิมิตมันคือศูนย์เพราะว่าตัวส่วนมันน้อยลงเรื่อยๆนะคะถ้าลูกบิดตัวส่วนมันมากขึ้น ฉะนั้นพอเอาไปเอาเอาไปหาร มันก็เลยลดลงเหลือศูนย์ว่าลำดับนี้สามารถสร้างเป็นอนุกรมยังไงได้ มันก็กระจายออกมา มันก็จะเป็นเท่าไหร่อ๋ออนุกรมอนันต์ด้วย ถ้าเกิดมีลำดับมาให้สร้างอนุกรมอนันต์ได้ก็จะเป็นเท่าไหร่จะเป็นหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสี่บวกไปเรื่อยๆลิมิตหาได้ไหมในข้อนี้หาได้คำตอบคือสองนี่ก็เป็นส่วนที่นะทั้งลิมิตทั้งลิมิตของลำดับและลิมิตของของของเศษส่วนของผลบวกย่อย หรือว่าของอนุกรมอนันต์เนี่ยหาค่าได้ทั้งคู่ ตัวอย่างต่อไปเช่นถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็นหนึ่งส่วน n แทน อันนี้ก็คือลำดับที่เรากล่าวเกริ่นไว้เบื้องต้นก็คือเป็นลำดับ harmonics harmonic series ลิมิตก็มีนะลิมิตคือศูนย์เพราะค่านี้มัน ลดลงลดลงลิมิตมันคือศูนย์ แต่ว่าเราก็ได้เห็นแล้วเหมือนกันว่าถ้าเกิดเราเอามาบวกกัน นะเอาลำดับมาหาอนุกรม กันได้หมดเลย มันจะเป็นลู่ออก ได้หมดเราเป็นลู่ออก ก็คือสิ่งที่เราเนี่ยไม่ต้องการ ชีวิตมันยุ่งยาก แต่ถ้าเกิดเป็น n กำลังสองล่ะ อันนี้ก็เป็นลำดับที่มีชื่อเสียงอยู่เหมือนกัน น่าจะเจอบ่อย ก็คือเพิ่มขึ้นมานะข้างล่างเป็น n กำลังสองจะเกิดอะไรขึ้น ลิมิตหาได้เหมือนเดิมก็ยังเป็นศูนย์เหมือนเดิมอยู่ นะเพราะยังเป็นรูปแบบเดิมก็คือเป็นหนึ่งส่วนด้วยพจน์ล่างที่พจน์ล่างเข้าใกล้อนันต์ นั้นลำดับของทั้งก้อนก็เลยเป็นเข้าใกล้ศูนย์ ว่าอนุกรมจะหน้าตาเป็นอย่างไร นั่นก็ลองไล่ค่าดู n เป็นหนึ่งก็จะได้เป็นหมายถึงไล่ค่าตัวเลขนะไม่ใช่เอามีดไปแทงนะไม่ใช่ไล่ค่าอย่างนั้น อ่ะมาหนึ่งตัวที่สองก็เป็นหนึ่งส่วนสองกำลังสองก็เป็นหนึ่งส่วนสี่ โอเคเป็นสองกำลังสองแล้วกันตัวที่สามก็เป็นหนึ่งส่วนสามกำลังสอง ก็เป็นหนึ่งส่วนสี่กำลังสองไล่ไปเรื่อยๆ ได้อนุกรมอนันต์มาแล้ว ถามว่ามีลิมิตไหม อันนี้อันนี้แล้วแต่ความรู้รอบตัวเลยนะอันนี้มีลิมิตนะลิมิตมันหาค่าได้ ได้เป็นค่าแปลกๆด้วยได้เป็นค่าพายกำลังสองส่วนหก เป็นพายกำลังสองส่วนหก คือดูก็งงเลยนะว่าไอ้พายกำลังสองมันโผล่มาได้ไงนะเอาเลขจำนวนเต็มมาบวกมาบวกกันเอาจะเอาเอาเศษส่วนมาบวกกัน แต่เป็นพายไม่ใช่แค่พายเลยเป็นพายกำลังสองด้วย แล้วก็มีลิมิตด้วย นะที่กับข้างบนนะหน้าตาคล้ายๆกันแต่ว่า ข้างบนลู่ออกข้างล่าง มีลิมิต นะก็บอกพอบอกยากนะว่ามันเป็นยังไง หรือลองดูอีกอันหนึ่งนะ n ส่วนด้วย n บวกหนึ่ง อันนี้คุ้นๆไหมเราเรียนในคาบก่อน หรือ เขียนเป็นรูปก่อนแล้วกันแล้วถ้าเกิดจะเขียนเป็นรูปของอนุกรมก็คือ หนึ่งส่วนสอง สองส่วนสาม สามส่วนสี่เนี่ยบวกไปเรื่อยๆ เราจะเห็นว่า มันเป็นลำดับอะไรเป็นลำดับทางเดียวเป็นลำดับเพิ่มถ้าเกิดจำได้ แล้วก็หาลิมิตได้ด้วย ลิมิตได้เป็นค่าเป็นเท่ากับหนึ่ง ถ้าเกิดค่า n มากขึ้นอัตราส่วนมันก็จะเข้าใกล้หนึ่ง แล้วถามว่าถ้าเกิดเอาลำดับเนี้ยมาหาอนุกรมจะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ลองนึกภาพดูว่าถ้าเกิดเราค่า เอาค่าที่เข้าใกล้หนึ่งมาบวกกันเรื่อยๆเราจะเป็นอย่างไร เสมือนเราเอาหนึ่งมาบวกกับหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่ง ก็แน่นอนมันก็ต้องลู่ออกนะ ไม่ต้องไม่ต้องสนใจดูเลยว่ามันเป็นไง ไม่ไม่ไม่ต้องดูละเอียดก็ได้ เพราะนึกลองนึกภาพถ้าเกิดมันเป็นถ้าเกิดค่า n มากๆแล้วมันเป็นเกือบหนึ่ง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 บวกไปเรื่อยๆอ่ะ มันยังไงก็ต้องลู่ออก มันมันมันไม่มีทางลู่เข้า หรือสุดท้ายสมมติเอา n เลยนี่นะสมมติว่าลำดับเป็นลำดับธรรมดาเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ลิมิตอันนี้ก็ลู่ออกนะลู่ออกเป็นอนันต์ เพราะว่า n เพิ่มขึ้นเรื่อยๆถามว่าเอาลำดับนี้มาหาอนุกรมได้ไหมหาได้นะหาได้หนึ่งส่วนสองบวกสามบวกสี่บวกไปเรื่อยๆ ซึ่งก็แน่นอนนะลิมิตของอนุกรมนี้มีไหมไม่มีนะลู่ออก มันลู่ออก ใส่ดอกจันไว้นิดหน่อย ถ้าเกิดใครไปดูคลิป YouTube หรือว่าไปดู คณิตศาสตร์น่าสนใจก็จะรู้ว่าที่จริงแล้วมันมีวิธีการคำนวณให้ตรงนี้มันกลายเป็น ลบหนึ่งส่วนสิบสองนี่ด้วย เคยเคยมีใครเคยเจอไหม บอกว่าถ้าเกิดเอาเลขจำนวนจำนวนนั้นมาบวกกันเรื่อยๆเนี่ยได้ผลลัพธ์เป็นลบหนึ่งส่วนสิบสอง มาไงเนะ แต่มีวิธีอยู่แต่สำหรับสำหรับขั้นนี้ สำหรับในวิชาแคลคูลัสนะเราบอกว่ามันลู่ออก ฉะนั้นนะก็ <coughs> มาดูมาดูความสัมพันธ์คร่าวๆนะถามว่า ถ้าอยากให้ลำดับลู่เข้าเนี่ยมันมันต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้าง ต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้างถึงจะ ไม่ลู่ออกใช่คำว่าอย่างนี้ เราก็จะเห็นสองอย่าง สังเกตดูก็จะเห็นว่าที่มันลู่เข้ามันจะมีสองอันนี้ที่ลู่เข้า นะลู่เข้าโดยที่ลิมิตก็คือเป็นศูนย์ทั้งคู่ ฉะนั้นเราก็เราก็อาจจะพอพอนึกภาพตามก่อนนะพอเดาได้ว่า มันจะลู่เข้าได้เนี่ยลิมิตต้องเป็นศูนย์นะ จะลู่เข้าได้เนี่ยลิมิตต้องเป็นศูนย์ เพราะถ้าเกิดไม่ใช่ศูนย์นะตามตามตัวอย่างที่สี่ที่เราอธิบายไว้ นะถ้าเกิดลิมิตไม่ใช่ศูนย์มันก็เสมือนว่าเราเอาค่านั้นน่ะมาบวกกันเรื่อยๆบวกทบไปเรื่อยๆนะถ้าเกิดเอาค่าที่เป็นบวกนี่นะบวกทบไปเรื่อยๆมันก็มีมันก็ ก็ควรจะลู่ออก ในนี้ก็เช่นกันถ้าเอาค่ามากบวกมากขึ้นเรื่อยๆบวกกันมันก็ นะค่าที่บวกกันก็จะทะลุหลุดโลกไปเลย ดังนั้นก็เลยเนี่ยแหละข้อสังเกตตรงนี้ที่เราเขียนมาเนี่ย ก็เลยจะเป็นทฤษฎีบทในตอนแรก นะเราก็เลยทดสอบลู่ออกได้ ลู่ออกก็จะมีสองกรณีนะหนึ่งคือลู่ออกแบบที่ ลู่ออกไปเลยกับสองลู่ออกที่ ลิมิตเป็นศูนย์ ก็จะปนไปแต่เรารู้แหละว่า ตรงนี้ชัวร์ๆเลยว่านะถ้าเกิดลิมิต ไม่ใช่ศูนย์เนี่ยมันลู่ออกแน่ๆ ถ้าลิมิตไม่ใช่ศูนย์เนี่ยสองข้อเนี่ยนะมันลู่ออกแน่ๆ นะก็สรุปข้อสังเกตที่เราบอกมาเมื่อกี้ <coughs> เป็นทฤษฎีบทตามนี้ นะ สี่จุดหนึ่ง ก็คือเทียบตารางตรงนี้แล้วก็กลับมาดูตรงนี้ แล้วมีสองอย่างข้อสังเกตเบื้องต้น นะก็คือจากลำดับที่เขาให้มานะดูก่อนข้อหนึ่ง นะข้อหนึ่งถ้าลิมิตไม่ใช่ศูนย์ ถ้าลิมิตของลำดับ ถ้าเกิดลิมิตของลำดับไม่ใช่ศูนย์ หรือลู่ออก นะหรือหรือลิมิตมันลู่ออก แล้วก็จะสรุปทันทีได้เลยว่าอนุกรมอนันต์ลู่ออก ถ้าลิมิตลิมิตไม่ใช่ศูนย์หรือลิมิตมันลู่ออกก็สรุปได้ว่าลู่ออก ซึ่งก็คือสองของตัวอย่างนี้ อันนี้อันนี้คือข้อหนึ่ง ลิมิตไม่ใช่ศูนย์สรุปเลยว่าลู่ออกลิมิตลู่ออกก็สรุปว่าลู่ออกเช่นกัน แล้วก็จบเลยไม่ต้องทำอย่างอื่นต่อ แต่ว่าจะมีข้อสองอยู่นะนี่คือข้อที่ต้องระวัง ถ้าลิมิตเป็นศูนย์แล้ว อนุกรมจะลู่เข้าหรือลู่ออกก็ได้ ถ้าเกิดลิมิตเป็นศูนย์ จะลู่เข้าหรือลู่ออกก็ได้ยังสรุปไม่ได้ ซึ่งก็คือกรณีนี้ ในกรณีสามอันแรก ลิมิตเป็นศูนย์ อาจจะลู่เข้าก็ได้จะลู่ออกก็ได้บอกไม่ได้ แต่ถ้าลิมิตไม่เป็นศูนย์ ตอบไปได้เลยว่าลู่ออก ก็เลยมีที่มาของการทดสอบนี้ที่เราเรียกชื่อว่าเป็นการทดสอบการลู่ออก ทดสอบได้แค่ลู่ออกเฉยๆทดสอบลู่เข้าไม่ได้ ถ้าเกิดมันถ้าเกิดลิมิตไม่ใช่ศูนย์ปุ๊บก็ต้องทำอย่างอื่นต่อต้องใช้วิธีอื่นต่อ ซึ่งเราจะเรียนกันในคาบหน้า มาดูกันว่า เราจะทำอะไรกับ อนุกรม เช่นมาตัวตัวอย่างที่เจ็ดก่อน ก็คือให้ทดสอบการลู่ออกของอนุกรมนี้ ให้ทดสอบการลู่ออกของอนุกรมนี้ เช่นกันอันนี้มันนี้มันเป็นรูปปิดที่ดูยากเรายังยังบอกไม่ได้ชัวร์ๆว่าเป็นอย่างไร แต่มันก็มีวิธีการทดสอบ คร่าวๆอยู่ งั้นก่อนอื่นอนุกรมที่เขาให้มาเนี่ย แปลงให้เป็นรูปลำดับก่อนจะได้ พอพอพอเป็นตัวแปร n แล้วมันจะได้ดูง่าย อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะตัวแรกเป็นหนึ่งส่วนสองตัวที่สองเป็นสองส่วนสามตัวที่สามเป็นสามส่วนสี่ ก็คือนะ n ส่วน n บวกหนึ่ง n ส่วน n บวกหนึ่ง ก็มีเครื่องหมายด้วยนะมีเครื่องหมายด้วย ตัวแรกเป็นบวกตัวที่สองเป็นลบตัวที่สามเป็นบวกตัวที่สี่เป็นลบไล่ไปเรื่อยๆฉะนั้นก็จะกลายเป็นลบหนึ่ง ยกกำลังเท่าไหร่ต้องอันนี้ต้องระวังนะเป็นกำลัง n ลบหนึ่ง n ลบหนึ่ง ตัวแรกเป็นบวก ตัวแรกแทน n เป็นหนึ่งไปตรงนี้ต้องเป็นเลขคู่ โอเคก็ได้มาแล้วนะได้หน้าตาของลำดับมาแล้ว ที่ถามว่าอนุกรมนี้ลู่เข้าหรือลู่ออก ถ้าเกิดเราไม่รู้สูตรในการคำนวณ เราก็ต้องกลับไปดูข้างบนนี้ ก็บอกว่าอะไรจะพิสูจน์จะทดสอบการลู่ออกก็คือให้หาอ๋อนี่ไง นะให้หาลิมิตของลำดับ ก็หาลิมิตของลำดับดูหาได้ไหม ถ้า n เข้าใกล้อนันต์แล้ว นะลำดับนี้จะมีลิมิตเป็นเท่าไหร่ ก็คำนวณออกมา นี้ก็ต้องนะกลับไปดูเทคนิคต่างๆที่เราเคยเรียนมาแล้ว ว่าเป็นยังไง ก็เดี๋ยวตรงนี้ลิมิต ถ้าเกิดจำได้ลิมิตของพจน์หลังมันเข้าใกล้หนึ่ง มันเข้าใกล้หนึ่ง แต่ว่านะแต่ว่าปัญหาอยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดเครื่องหมายมันสลับบวกลบบวกลบไปเรื่อยๆเนี่ย อันนี้มันเป็นสิ่งที่เราเรียกว่า ลำดับสลับ สลับมัน alternate alternating ฉะนั้นเราลองนึกภาพดู นะข้างหลังเป็นหนึ่ง แต่ข้างหน้าเดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบ ข้างหน้าเดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบ ฉะนั้นถ้าเกิดลองลองวาดกราฟดูก็จะได้กราฟหน้าตาประมาณนี้ น่าจะเป็นหนึ่งส่วนสอง ลบสองส่วนสามบวกสามส่วนสี่ลบสี่ส่วนห้าบวกห้าส่วนหกลบหกหกส่วนเจ็ด จะเห็นว่านะกราฟมันเด้งไปเด้งมา ซึ่งถามว่าถ้าเกิดกราฟเด้งไปเด้งมาแล้วมันลิมิตมันมีลิมิตไหม คำตอบคือไม่มีนะมันลู่ออก เราบอกไม่ไม่ได้แน่ๆว่ามันจะไปยังไง มันเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง ทีนี้ถามว่าลิมิตลู่ออกสรุปอะไรได้บ้าง ลองกลับขึ้นไปดู นี่ไงถ้าถ้าลำดับลู่ออก ก็สรุปได้เลยทันทีว่า ฉะนั้น อนุกรมอนันต์ ลู่ออกเช่นกัน ลู่ออกเช่นกัน แล้วจบแค่นี้เลย เพราะว่าลำดับมันลู่ออกอนุกรมก็เลยลู่ออกเช่นกัน ซึ่งพอเราพอเรารู้ว่าเราลู่ออกก็ไม่ต้องไปทำไปทำอะไรกับมันแล้ว มันหาค่าไม่ได้มันทำอะไรต่อไม่ได้ อันนี้คือตัวอย่างหนึ่งทดสอบการลู่ออก มาดูตัวอย่างที่สองกัน ตัวอย่างที่สอง จงทดสอบการลู่ออกของอนุกรมถัดไป เป็นอะไรเป็นหนึ่งส่วนห้าสองส่วนเก้าสามส่วนสิบสามไล่ไปเรื่อยๆ แล้วก็จะสังเกตว่าถ้าถ้าเกิดอันนี้เขาไม่ให้มานะก็ต้องอาจจะต้องไปลอง นะลองทดสอบเองดูแต่ว่าอันนี้เขาให้มานะใจดี ใจดีก็คือให้บอกว่าที่จริงแล้วอนุกรมนี้มันมาจากลำดับ n ส่วนด้วย สี่ เอ็น บวกหนึ่ง มีรูปทั่วไปให้ ถามว่าลิมิตเท่าเท่ากับเท่าไหร่ n เข้าใกล้บวกอนันต์ของลิมิตของอันนี้ นี่ก็ต้อง นะกระจายแล้วก็ไปดูสมบัติของลิมิตเอา มันมันมีหลายวิธีให้ให้ลองใช้แต่ว่าอันนี้ใช้วิธีนี้แล้วกัน ใช้ใช้โลปิตาลแล้วกันจะได้เห็นชัดถ้าเกิดใช้โลปิตาลก็คือ diff diff บน diff ล่างเทียบ n มองมองเป็นตัวแปร x อ่ะเป็นเป็นตัวแปรดีกว่า โลปิตาลทดสอบได้ ซึ่ง diff ก็จะได้เป็นไหนก็ได้เป็น ลิมิต x เข้าใกล้บวกอนันต์ของหนึ่งส่วนสี่ อ๋อนี่ไงได้แล้วได้คำตอบแล้วว่าลิมิต หาลิมิตได้ <coughs> ก็คือลิมิตของลำดับนี้มีค่าเป็นหนึ่งส่วนสี่ แล้วถามว่าอนุกรมจะเป็นอย่างไร ลิมิตเป็นหนึ่งส่วนสี่แล้วอนุกรมจะเป็นอย่างไร ก็ขึ้นไปดูตุ๊ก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 อยู่ข้อไหนหนึ่งหรือสอง ข้อหนึ่งนับข้อหนึ่ง spoil ก่อนเลย นะข้อสองก็คือลิมิตเป็นศูนย์มีแค่กรณีเดียวที่จะอยู่ข้อสอง กรณีอื่นอยู่ข้อหนึ่งหมดเลย ข้อหนึ่งคือกรณีที่ลิมิตไม่ใช่ศูนย์ หรือลู่ออก ซึ่งข้อที่เราหาเมื่อกี้คืออะไรมันคือหนึ่งส่วนสี่ เป็นศูนย์ไหม ไม่ใช่เนอะนะไม่ใช่ศูนย์ ฉะนั้นอ่ะก็ลงมานะก็คือ นะเนื่องจากเขียนเพิ่มมากันเนื่องจาก เนื่องจาก ลิมิตของลำดับเนี้ย ลิมิตของลำดับเนี้ยไม่เป็นศูนย์ นะฉะนั้น ก็คือสรุปได้ข้อหนึ่งได้เลยว่า นั้นอนุกรมของเรา ลู่ออก ก็สรุปเรียบร้อยแล้วว่าลู่ออก เพราะลิมิตไม่ใช่ศูนย์อนุกรมเลยลู่ออก อันนี้คือข้อสรุปแบบหน้าตามทฤษฎีเป๊ะๆ หรือกับการถ้าเกิดเราจะอยากกลับไปมองดูนะลองลองมองดูก็จะพบว่า ถ้าเกิดลิมิตมันเป็นหนึ่งส่วนสี่ก็แปลว่านั่นเหมือนเรากำลังทำอะไรเหมือนเรากำลังเอาหนึ่งส่วนสี่มาบวกกัน แล้วบวกกันไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดเอาเลขเดียวกันมาบวกกันซ้ำๆสุดท้ายแล้วมันก็จะ ทะลุโลก นะเป็นค่าอนันต์มันก็จะลู่ออก ก็จบเลยว่าไม่ต้องทำต่อแล้วนะบอกได้เลยบอกได้เลยว่าลิมิตตรงนี้ลู่ออก อันนี้โอเคนะอันนี้การทดสอบ ตัวอย่างที่ สุดท้ายของวันนี้พอดีเลยนะจงทดสอบการลู่ออกของอนุกรมนี้ อันนี้ก็จะอาจจะน่าจะเจอบ่อยกันในในในโจทย์ เวลาเรามีเลขประมาณนี้คือข้างข้างบนเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกไล่ไป ส่วนข้างล่างจะเป็นสอง สี่ แปด สิบหก สามสิบสองไล่ไปเรื่อยๆนั่นก็คือเป็นรูปแบบของ n หารด้วยสองกำลัง n อันนี้คืออนุกรม เราให้มาแล้วถามว่าเอ๊ะมันจะ มันจะรูปมันมันจะต้องทำไงต่อนะแล้วก็เขียนมาก่อน n อันนี้เอ้ย เขียนลำดับมาก่อนลำดับคือ n n หารด้วยสองกำลัง n ได้หน้าตามาแล้ว ทีนี้ถามว่าเราหาลิมิตได้ไหม เข้าใกล้บวกนั้นของ n ส่วนสองกำลัง n ก็มีเทคนิคหลายอย่าง อย่างอย่างหนึ่งก็คือมันมันมันมีมันมีมันมีวิธีการดูดูค่าของฟังก์ชันอยู่ ลองดูกราฟก็คร่าวๆก็ได้นะถ้าเกิดกราฟ y เท่ากับ x จะเป็นกราฟเส้นตรง แต่กราฟ y เท่ากับสองกำลัง x นะจะเป็นกราฟ exponential พุ่งขึ้นเร็วมาก ฉะนั้นเอามาหารกันเนี่ยจะเห็นว่าตัวล่างมันจะพุ่งเร็วมากมันจะพุ่ง พุ่งทะลุพุ่งเลยไปเลย นะคือเราบอกได้คร่าวๆว่ามันต้องเข้าใกล้เข้าใกล้ศูนย์แล้ว อันนี้คือดูจากดูจากค่าของมันแล้วก็ดูจากกราฟ แต่ถ้าเกิดอยากพิสูจน์ นะให้ให้เป็นเป็น เป็นเรื่องเป็นราว นะนี้อย่างข้อนี้ใช้เรื่องของโลปิตาลได้เหมือนกัน โลปิตาลก็คืออะไรก็คือนะที่บนที่ล่างได้ จะเปลี่ยนตัวไปให้เป็น x ก่อน โลปิตาลบอกว่ามันเท่ากัน ก็ ก็หาลิมิตมาเอ้ยก็หาอนุพันธ์มา diff x ได้หนึ่ง จะเห็นว่ามันมันโดนลดไปเหลือหนึ่งแล้ว ส่วนข้างล่าง นี่อาจจะต้องนะไปทบทวนสูตรหน่อยว่า เอ๊ะถ้าเกิดข้างล่างเป็น e มันหาได้มันเป็น e กำลัง x ถ้าข้างล่างเป็นสองทำยังไง จะได้เป็น log เอ้ยเป็น คำตอบคือจะได้เป็น ln สอง เป็นค่าคงตัวแล้วก็ค่อยคูณกับสองกำลัง x พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันมันดูง่ายขึ้นแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าฟังก์ชันมันมีมันมีตัวแปรเดียวแล้วมัน มันวิเคราะห์ง่ายแล้ว อันนี้ก็จะเห็นชัดเลยว่าข้างบนเป็นหนึ่งนะข้างบน fix ไว้มันค้างอยู่เป็นหนึ่ง แต่ข้างล่างมันเป็นตัวเลขที่ เข้าอนันต์ ฉะนั้นเศษส่วนก็ต้องเข้าใกล้ ศูนย์ เข้าใกล้ศูนย์ โดยที่อ๋อโดยที่ ln สองคืออะไร ln สองมันจะเป็นค่าคงตัว ค่าคงตัว จริงๆในข้อนี้มันเป็นค่าติดลบด้วยแต่อันนั้นไม่ไม่ใช่เรื่องสำคัญสำคัญแค่ว่า มันเป็นค่าคงตัวคูณกับเลขที่เข้าใกล้ศูนย์ มันก็เลยเข้าใกล้ศูนย์เช่นกัน อ่ะทีนี้นะครับเราบอกเราหาลิมิตได้แล้วบอกว่าลิมิตของฟังก์ชันเนี่ยเข้าใกล้เท่ากับศูนย์ แปลว่าอะไร แปลว่าอะไรเขียนข้อสรุปให้ถูกต้องก่อนก็เลื่อนเข้าไปดู ลิมิตเข้าใกล้ศูนย์ก็อยู่ในกรณีที่ ที่สองแล้ว นี่เป็นอันที่สองแล้ว เขาบอกให้เราสรุปว่าอะไร สรุปว่า อาจจะลู่เข้าหรือลู่ออกก็ได้ นะมันทำได้แค่นี้อาจจะเข้าหรือออกก็ได้บอกไม่ได้ต้องทำอย่างอื่นต่ออีกทีอีกต่อหนึ่งในคาบหน้า ฉะนั้นข้อสรุปในข้อนี้ก็คือบอกได้แค่ว่า เขียนก่อนนะเนื่องจาก เขียนให้ครบนะเนื่องจากลิมิต ของลำดับเนี่ยมีค่าเท่ากับศูนย์ นั้นนะฉะนั้นอนุกรมอนันต์ อาจจะ อาจจะ ลู่เข้า หรือลู่ออกก็ได้ ครับเสร็จแล้ว คือเราทำได้แค่นี้ แล้วก็นะส่งส่งงานส่งส่งงานนี้ต่อไปให้คนอื่นทดสอบต่อว่าอ้าวแล้วมันลู่เข้าหรือลู่ออกล่ะ นี่ก็คือจบเรื่องของอ่ะทบทวนทั้งหมดนะก็คือเรื่องของอนุกรมอนันต์ อ่าใช้เรื่องก่อนผลบวกย่อยก่อนเอาผลบวกย่อยมาหาอนุกรมอนันต์ แล้วก็ดูตัวอย่างของอนุกรมอนันต์ที่คำนวณได้โดยสูตร แล้วก็ดูการทดสอบอนุกรมอนันต์รูปรูปอื่นๆที่ใช้สูตรไม่ได้ ดูว่าเราจะดูได้ไงว่ามันลู่เข้าหรือลู่ออก คาบนี้คาบนี้ทดสอบแค่การลู่ออกโดยคร่าวๆก่อน และส่วนคาบหน้าจะมาดูการลู่เข้า อย่างเป็นเรื่องเป็นราวกัน นะด้วยวิธีการหลากหลาย แต่ว่าคาบนี้ก็นะครับเสร็จสิ้นเท่านี้ครับสวัสดีครับ